สวัสดีครับพบกับรายการ CompgamerTV อีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาเที่ยวงานนอกสถานที่แล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ที่รัชดาซอยสี่นะครับ นี่ครับป้ายรัชดาซอยสี่ครับ
ถ้าสาวๆคนไหนอยาก
ปั๊บดูบอกกันฮะ
paint ก็สามารถมา paint ได้นะครับ
ก็ครับวันนี้ครับมีงานเปิดตัวของเกม Dragon Nest นะครับ
เดี๋ยวขอหลีกทางสนอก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 
ซึ่งภายในงานมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เราไปดื่มเรื่องมังกรกันครับ เนี่ยครับตรงจุดนี้เป็นจุดลง ก็เป็น Dragon Nest ครับ Sexy Dragon Nest นี่ครับรังมังกรนะครับ เราบุกรังมังกรถึงซอยสี่นะครับ จุดจุดที่ดีเจครับเปิดเพลงนะครับ ก็ภายเมื่อเดินเข้ามาครับ ก็จะเจอกับเวทีที่เป็น มังกรนะครับ ก็จะมีสาวๆนะครับ นี่ครับ
ขอบคุณครับ โอเคครับกับ Dragon Nest ออนไลน์นะครับ ที่ร้าน Snop ผมเที่ยวตั้งแต่เรียนมหาวิทยาลัย ร้านยิ่งใหญ่ขึ้นทุกวันแล้วก็ยิ่งใหญ่ต่อไปแน่ๆนะฮะ
เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์ครับ ไฮไลท์ของงานนี้ก็คือการ
เชิญเลยนะครับใครที่กำลังคิดจะเดินเข้าไปร้านอื่น
paint นะครับ ซึ่ง สาวสวยที่มาให้เรา paint เนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ
มาที่ Snop ครับ
เป็นสาวคนสวยครับเป็นคุณหมวยวิลาวันนะครับ
นะฮะ
เดี๋ยวก็มาดูครับ นี่เขา paint ไปถึงไหนแล้วฮะ
ตัวเอง
paint ไปไกลแล้วครับ ผมเพิ่งมาครับ
ตัวเอง
ก็ลายที่ paint นี่เป็นลายมังกรนะครับ
ขอขอค้นบัตรก่อนนะครับ โอเคโอเคโอเคเข้ามาเข้ามาเข้ามา
นี่ครับ ไปไกลแล้ว ครับ
come on come on come on เชิญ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 ขอให้มีความสนุกนะครับขอให้สนุกนะครับขอให้สนุกนะครับ
Dragon Nest นะฮะ นี่ครับ ก็ฝั่งซ้ายนี่คือลายไปแล้วครับ
แหม ขอให้สนุกนะครับ ขอให้สนุกนะครับ
เสร็จก่อนได้ไหม
โอเค โอ้โห
รู้สึกว่าคนที่มาถ่ายกันนี่จะเยอะมากเลยนะครับ
ให้ยืนบนเก้าอี้เลยเหรอครับ สิบนาทีนะครับ ถ่ายรูปแล้วอย่าลืมอัพเฟซนะครับ รับนะครับ Dragon Blood Cocktail ถ่ายรูปอะไรก็ได้ในงานนะครับโพสต์ลง Facebook เรียบร้อยรับนะฮะ Dragon Blood
มันร้อนมากเลยครับ
Cocktail ฟรีบริเวณจุดรับชั้นสองนะฮะ
เดี๋ยวมันยังร้อนเลยฮะ ฝีมือการ paint นี่ครับไม่ธรรมดาจริงครับสุดยอดนี่ครับลายมังกรนี่ไปถึงข้างล่างเลยครับ นี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นกันก่อนนะครับมา ก็เมื่อกี้เราไปดูสาว paint แล้วครับตอนนี้เราก็มาดูสาว dance กันนั่งนะฮะสาว dance dance กันนะครับ
โอเค
สาวครับ
เรียบร้อยไปฮะ เมื่อเรียบร้อยแล้วเวลาถ่ายรูปผมคิดว่ามันควรจะมี space เพื่อให้แบบเห็นเต็มตัวกันนิดนึงนะฮะแล้วเดี๋ยวเจาะว่ากันเดี๋ยวเจาะว่ากันนะครับมีหลายคนถ่ายแต่หัวไหล่นะครับ ขอเสียงปรบมือกับพี่เพชรด้วยนะครับ พี่เพชรมา body paint ให้เราขอเสียงปรบมือขอเสียง ถ่ายรูปครับถ่ายรูปคู่กันครับพี่เพชรครับ โอเคครับตอนนี้นี่นะฮะใครนะครับที่นะฮะถ่ายรูปกับสัญลักษณ์มังกร Dragon Nest หรือว่าใดๆก็ตามแต่ที่เป็นสัญลักษณ์ของ Dragon Nest นะครับ กับ Dragon Nest ออนไลน์นั่นเองนะฮะคุณอัพ Facebook ปุ๊บ รับเลย เป็น Dragon Blood Cocktail เพียงคุณมีเพื่อนสามคนนะฮะจบข่าวฟรีนะฮะอ๋อ ถ่ายแล้วอัพเฟซด้วยนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูมังกรกันบ้างครับ ก็ถ่ายแต่สาวๆไม่ได้ดูมังกรเลยครับ
เชิญเลยครับ snop ให้สนุกนะครับ
สังเกตดูมังกรนี่น้ำลายเยิ้มแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเยิ้มเพราะอะไรครับหรือว่าเพราะว่ามองหน้าร้าน snop
โอเค ขอบคุณพี่เพชรครับขอเสียงปรบมือให้กับพี่เพชรหน่อยครับปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยอ่า
หรือว่าน้ำลายเยิ้มเพราะสาวๆหรือจะเป็นเพราะอากาศร้อนอันนี้ก็ไม่ทราบนะครับแต่ว่าที่แน่ๆครับมังกรน้ำลายเยิ้มนะเยิ้มเยิ้มเลยนะครับ
โอเค ต่อไปเป็นขอคุณหมวยเดี่ยวนิดนึงครับ
ไปฮะ ไปครับ
ยังไม่ใช่เวลาของเธอเขาทำงานอยู่
เห็นไหมเนี่ย
นะฮะสาวสวยสุดเซ็กซี่ของเรา ตอนนี้นะครับสาวๆนะฮะ ไม่ให้เต้นน้องไม่ให้เต้นเพราะว่าพวกนี้เขาเต้นแรงมากแกแกตายแน่ เอาละฮะตอนนี้สาวๆเซ็กซี่ของเรานะฮะ โอเคอีกหนึ่งคำถามนะครับถามว่าถ้าในโลกนี้เราไม่หลบรถรถจะชนตูดเรานะครับคำถามต่อมานะครับถามครีมนะครับว่าถ้าในโลกนี้มีมังกรจริงๆจะดีหรือไม่ เพราะว่า ขอบคุณคำว่าตายหาด้วยนี่กำลังด่าเพื่อนด้วยมีมังกรไว้ทำลายคนอื่นนะครับมาถึงฟ้าบ้างครับ ดียังไงครับ แน่นอนนะครับว่าต่อไปมังกรจะเป็นสัตว์แปลกบนโลกใบนี้ซึ่งเธออยากให้มีนะครับแล้วก็ไปเพ้นเป็นลายแพนด้าอย่างเงี้ยเนาะ เฮ้ยไฟไม่ไม่เคยร้อน
ครับเดี๋ยวเราจะเข้าภายในงานนะครับ ก่อนเข้างานเนี่ยเราต้องตรวจบัตรเพื่อแสดงว่าเราอายุเกิน ยี่สิบ แล้วนะครับโอเคครับแล้วก็ตรวจเสร็จแล้ว
ไอ้รั่วเลย
ผมก็เพิ่งตรวจเสร็จตะกี้นี้ครับ ก็พอพอเราตรวจเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาสแตมป์บัตรตรงนี้นะครับสแตมป์แขนเพื่อที่จะเข้าไปในงานครับโอเคฮะ
ขอบคุณครับ
ปั๊บอ่าสแตมป์เสร็จแล้วครับ
เมื่อสักครู่เราทำลายความรู้สึกชาวต่างชาติด้วยภาษาไทยแล้ว
มาก็สแตมป์แล้วนะครับเป็นตาไดลาย Dragon Nest ป่ะ
แหม่มันมาเต้นดีที่ไม่เป็นต่างชาติเนี่ยเป็นแถวบ้านนี่ก็เมายา
ไม่ใช่ครับมาเข้าไปเลยครับข้างใน ผมหาทางไปงานก่อนครับ ก็นี่ครับ ภายในร้าน snop นะครับ นี่เขา ผมยังไม่รู้เลยเขาจัดงานที่ชั้นไหนนะครับ งานอยู่ด้านบนใช่ไหมฮะ อ่าถ่ายนี่ครับ ก็ก่อนเข้างานนี่เขาจะมีการแจกวิกกี้นะครับ เพื่อกันแฮงค์นะครับ โอเค เอาละครับขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นไปเลย โอ้ กลับมาถ่ายน้องๆเขาหน่อย โอเคครับ เราก็ ตอนนี้ เราขึ้นมาถึงภายในงานแล้วครับคาดว่าเสียงพูดผมคงจะไม่ค่อยได้ยินนะครับก็เอาเป็นหนังเงียบเลยกันนะฮะ <laughs> ฮะ นี่ครับเราก็มาถึงภายในงานแล้วครับ เดี๋ยว ก่อนเข้าในงานเนี่ยบอกก่อนว่าเป็นงานกลางคืนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแสงมันอาจจะไม่มีครับเพราะฉะนั้นก็เอาตามมีตามเกิดเลยเพราะว่ากล้องผมไม่ใช่เป็นกล้องอินฟราเรดนะครับมาลุย เดี๋ยวผมต้องหาโต๊ะก่อน
เซ็กซี่ Dragon Nest อ่าเป็นยังไง ไอ้ผู้ชายสองคนที่ยิงมาเลย เก็บภาพไว้ที่ระลึกนะครับ กรุณาอย่าซูมเยอะนะครับ โอ้ อย่าแซวเยอะนะครับ ครับครับโอ้โปรโมทเกมอยู่
เราได้ช่องเลยครับนี่ฮะ มาแล้วครับเครื่องดื่มในตำนานของงานนี้พระเอกของเรา Dragon Blood นั่นเองนะครับมันก็คือ Dragon Blood นะฮะมันเป็นอะไรสีแดงๆเนี่ยครับส่งมาเอาเทมาครับ
เนี่ยช้าที่กูเมื่อย
เดี๋ยวผมอยากจะลองทดสอบ Dragon Blood หน่อยนะครับ มา ก็เอาหรือกล้องจับ
แป๊บนึงเดียวถือสองอย่าง
มาพี่ ระวังแบตระวังแบตเอามือจับแบตด้วย นี่ครับ Dragon Blood ครับเดี๋ยวผมจะทดลอง เดี๋ยวทดลองชิม Dragon Blood ดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะฮะมาครับ
หมดแก้ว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 เออหมดแก้วจริงๆ ดูดูสร้างอารยธรรมหมดเกลี้ยงอ่ะ เป็นไงบ้างความรู้สึก
อย่าขยับเยอะส่องไฟไม่ได้
ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
มันก็คือ น้ำแดงครับ
<laughs>
ก็วิธีทำนะครับผมว่าเอาโซดามาแล้วใส่น้ำแดงครับแล้วก็จะเป็น Dragon Blood ครับ โอเครสชาติอย่างนี้เลยฮะรับรอง
อ๋อ โซดาใส่น้ำแดงใช่เลยใช่ไหมพี่
น้ำแดงครับโอเคแต่อร่อยฮะอร่อยโอเคนะครับแล้ว
โอเคตามนั้นอ่ะ อร่อยโอเคเยี่ยมมา
เดี๋ยวต้องจัดอีกครับมาพอพอเนี่ยเดี๋ยวตัดตัดก่อนตัดก่อน
อ่ะ อ๋อพอแล้ว
วันนี้นะครับงานก็ใกล้เลิกแล้วนะครับ ผมคงต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วก็เจอกันในโอกาสหน้านะครับ CompgamerTV แล้วเจอกันครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ